ทำสีแบบเนี้ยปัญหาใหญ่ที่จะเจอที่สุดคือว่าถ้าเราปรับไม่ได้พื้นระดับที่ดีนะผมมันจะกลายเป็นสีเขียวทันทีเลยเราต้องได้ระดับของมันจริงๆเพราะสีพวกเนี้ยมันถ้ามันไม่ได้ระดับเนี่ยโอกาสที่พื้นผมอะมันไปผสมกับเม็ดสีอะมันจะสีน้ำเงินผสมสีเหลืองมันเขียวอยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วเพราะนั้นพื้นผมต้องได้ในระดับหนึ่งต้องประคบประหงมต้องนวดแล้วผมของน้องเขามีปัญหาตรงไหนว่าเคยฟอกมาแล้วน่าจะใช้ไฮโดรเจนที่เป็นระดับสูง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทำให้พื้น มิลานินบนเส้นผมอะเม็ดสีส้มมันแตกแล้วพอเม็ดสีส้มมันแตกเนี่ยเวลาเรา clearing หรือว่าล้างออกเนี่ยมันยากมากนะ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong.
เดี๋ยววันนี้จะทำเป็น two-tone นะคะ แต่ว่าด้านในเราจะทำสีเป็นสีสว่างอ่ะให้มันออกสีบรอนซ์บรอนซ์สว่างที่สุดแหละ แล้วก็ด้านบนจะทำเป็นสีเบอร์เลยนะคะ
แปดฮะ
แปดศูนย์แปดใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่แปดศูนย์แปดแปดศูนย์แปด
แปดศูนย์แปด อ่าตอนนี้พี่บุ้งกำลังจะปรับโคนนะคะ เพราะว่า อ่าดูสีเนี่ยค่ะ สีเนี่ยเขาบีชมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามันยังเป็นตอนอยู่ก็คือตรงนี้มันยังเป็นสีส้ม แล้วเมื่อกี้ที่พี่บุ้งลองอ่ารีดผมหนีบผมอ่ะเพื่อที่จะเช็คดูว่าผมอ่ะมันมีลายเหลืองแล้วก็ลายส้มแฝงอยู่เยอะมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่เราไม่ล้างเพื่อเคลียร์ก่อน แล้วเราลงสีลงไปเลยเนี่ย สีมันจะไม่เสมอกันแล้ว สีมันจะด่าง
ใช่
อันนี้เพื่อความชัวร์เราก็เคลียร์เคลียร์ให้เราสบายใจก่อน คนที่เป็นช่างสบายใจก่อนว่าถ้าเราทำไปแล้วเนี่ยเราจะไม่ได้ไม่มีมาอ้างว่าแบบนี่คือสีของคุณมันเป็นมาอย่างนี้อยู่แล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้เดี๋ยวพี่บุ้งก็จะมาล้างตรงนี้ล้างตรงรอยต่อให้มัน smooth กลับไป แล้วก็การใช้ไฮโดรเจนอะนะคะ
อ่า
ผมลูกค้าเนี่ยปลายผมมันเป็นสีที่อ่อนแล้ว แล้วก็ผมค่อนข้างช้ำ ตอนนี้พี่บุ้งปรับอ่ะพี่บุ้งใช้ตรงรอยต่อที่เป็นสีส้มเนี่ยพี่บุ้งใช้ไฮโดรเจนแค่ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวตรงปลายอาจจะกันเหนียวอีกรอบนึงให้สีมันนวลกว่านี้ พี่บุ้งจะใช้ สามเปอร์เซ็นต์
อืม
ในการล้างให้มัน smooth กันอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าเวลาเราล้างผมเนี่ยการเลือกใช้ไฮโดรเจนสำคัญมากๆ แล้วก็ อัตราส่วนของของยูเนียนใช่ไหมคะอัตราส่วนของเขาว่าจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเสมอไปนะคะมันขึ้นอยู่กับเส้นผมด้วยมันขึ้นอยู่กับว่าผมตรงไหนถ้าสมมติว่าผมมันมันกระดำกระด่างมา มันจะต้องมีทั้งที่เราผสม หนึ่งอ่าผงฟอกหนึ่งไฮโดรเจนอาจจะไม่ต้องถึงหนึ่งก็ได้เพราะว่า
อ่าฮะ
ผมบางช่วง เราอาจจะต้องใช้ส่วนผสมที่มันค่อนข้างหนืดหน่อยเพื่อที่จะให้ไฮโดรเจนที่เราผสมมามันเกาะผม
อ่า
ค่ะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเสมอไปหรือว่ามาผมบางช่วงอาจจะเป็นหนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้าก็ได้แต่หลักๆแล้วอ่ะสูตรของเขาก็คือหนึ่งต่อหนึ่งปรับตั้งแต่โคนแล้วไล่ลงมาที่สีส้มแล้วก็เลยลงมาประมาณสักเซนหนึ่งอะนะคะเพื่อให้มันกลบรอยเชื่อม พี่บุ้งจะทิ้งเวลาไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วเดี๋ยวเรามาเช็คอีกทีหนึ่งแต่จริงๆแล้ว ยี่สิบ นาทีมันก็ได้แล้วแหละคือพี่บุ้งไม่ต้องการให้มัน smooth เป็นสีเดียวกันทั้งหมดนะคะเพราะว่าสีที่พี่บุ้งจะทำพี่บุ้งจะทำไล่ตั้งแต่สีทึบ แล้วลงมาสว่างอันนี้เดี๋ยวทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีแล้วเรามาดูกันแต่ว่าที่สำคัญเลยก็คือไฮโดรเจนที่ใช้เราต้องปรับปรับการใช้ไฮโดรเจนให้เป็น เพราะว่าถ้าเกิดเราเลือกไฮโดรเจนที่มันไม่ถูกกับเส้นผมมันจะทำให้ผมพังแล้วแกนผมมันจะหมด โอเคค่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมารอดู อันนี้นะคะจากตอนแรกที่ผมนางแบบ คือปลายมันก็เกือบช็อตนะเนาะแต่ว่าของเราอ่ะเราใช้ เราใช้ตัวเชื่อมแกน แช่ ตอนที่ฟอกเราก็ใช้ตัวเชื่อมแกนผสมไปในผงฟอกด้วย ก็ตรงโคนพี่บุ้งฟอก หกเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีแล้วก็ไม่ได้ล้างออกส่วนต่อจากช่วงที่ลงโคนลงมาจรดปลายพี่บุ้งใช้ สิบเปอร์เซ็นต์ ผงฟอกบวก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผสมตัวเชื่อมแกนแล้วก็ทิ้งไว้อีกประมาณสามสิบนาทีข้างบน
พี่ใหม่ เดี๋ยวค่อยปิดไลฟ์เข้าน้ำกัน
ยี่สิบ ข้างล่าง สามสิบ รวมเวลาลงอีกประมาณ สิบ นาที สิบห้า นาทีทั้งหมดก็จะ ตรงโคนก็ใช้เวลาประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ นาทีประมาณนี้แล้วก็ตอนที่เราสระเราก็ใช้แชมพูม่วงแล้วก็ทรีทเมนต์ แล้วก็ใช้ตัวเชื่อมแกนแช่อีกทีหนึ่งที่ต้องใช้ตัวเชื่อมแกนแช่เพราะว่า ผมปลายผมที่บอกว่าปลายผมมีปัญหา ตัวเชื่อมแกนอ่ะเราสามารถที่จะแช่เพื่อคืนความยืดหยุ่นให้เส้นผมได้แล้วก็หลังจากนั้นพอเสร็จแล้วตรงโคนพี่บุ้งใช้สีสองทับแปดเหมือนกับเราสร้างโคนเทียมนะคะจะสังเกตได้ว่าตอนแรกที่พี่บุ้งฟอกตรงโคนอ่ะโคนมันยังติดสีส้มๆอยู่ ก็คือพี่บุ้งไม่ได้หมายตรงนั้น พี่บุ้งต้องการแค่เปิดเกล็ดผม คือเหมือนล้างรอบเดียวก็ได้อะค่ะ แต่ว่าเราจะใช้ตัวสองทับแปดสีเบอร์สองทับแปดเพื่อที่จะทับมันไปอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นต่อให้มันมีสีส้ม มันก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าตัวตรงโคลนตรงโคนมันอะพี่บุ้งฟอกแค่ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รอบเดียว มันก็เลยติดส้ม แต่ว่าสองทับแปดมันสามารถทับได้ ทับได้หมดแล้วค่ะ แล้วก็ไม่ติดส้มด้วย แล้วก็หลังจากนั้นช่วงครึ่งบน พี่บุ้งใช้เบอร์แปดทับศูนย์แปดผสมกับ หกเปอร์เซ็นต์ ลงครึ่งบน แล้วก็ด้านล่างพี่บุ้งใช้เบอร์แปดหนึ่งหกซึ่งเป็นสีลาเวนเดอร์ แล้วทำไมจะสงสัยว่าทำไมลาเวนเดอร์แล้วมันออกสีน้ำเงินฟ้าถูกไหมคะ เพราะจากการที่เราใช้ตรงโคนเนี่ยค่ะ แล้วเวลาพี่บุ้งล้าง พี่บุ้งใช้วิธีการใช้น้ำฉีดแล้วหวีไหลลงมา เพื่อให้สีตรงโคนมันลงมาทับสีลาเวนเดอร์ด้านล่างด้วย แต่ว่าเวลาการหวีไหลหรือว่าเวลาการใช้น้ำใช้น้ำล้าง ฉีดน้ำแล้วหวีไหลลงมาเลย เพื่อให้สีตรงโคนนะคะมันค่อยๆไหลไล่ลงมา เพราะว่าถ้าเกิดเราล้างไม่เป็น แล้วมันไม่ได้หวีไหลมันจะเป็นตอนค่ะ ซึ่งอันนี้มันไม่มีมันไม่มีตอน แล้วก็สีนี้พอมัน fade ออกไปเรื่อยๆ ตรงด้านล่าง มันจะเป็นสีค่อนข้างจะออกออกสีขาว ขาวจากสีลาเวนเดอร์ แล้วก็สีที่เราเราฟอกไว้ ซึ่งที่ฟอกไว้เนี่ยมันก็ประมาณระดับสิบถึงสิบเอ็ดแล้วเฉพาะช่วงปลายนะคะ มันก็จะติดสีง่าย แล้วก็ตอนที่ลงสีพี่บุ้งใช้เวลาน่าจะทิ้งไว้ประมาณสัก สิบห้านาทีได้มั้งคะ ไม่นาน ถ้าเราฟอกสีได้ระดับแล้วอะสีที่มันจะเข้าไปฝังตัว มันจะเข้าไปฝังตัวได้ง่ายมาก แล้วก็เวลาล้างก็ใช้แชมพูม่วง คือจริงๆแล้วมันไม่ได้มีส้มไม่มีไรส้มไรเหลืองแล้วแหละ แต่ว่าเราก็กันเหนียวไว้นั่นแหละค่ะ เราก็ทับมันไปอีก แชมพูม่วงทรีทเมนต์ม่วง แล้วก็ตัวเชื่อมแกนเราสามารถใช้ได้ทุกขั้นตอนนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะที่เป็นผมฟอก ยิ่งควรมีติดร้านไว้แล้วก็ใช้ได้ตลอด